มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้สไตล์ไฮบริดไม่ต้องเฝ้าจอ สวัสดีครับ ผมหมออั้นนะครับ โปรพิเศษส่งท้ายปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเรียนจริงต้นปีนะครับ ถ้าท่านสนใจสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงเที่ยงคืน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น ผมเป็นเจ้าของเพจและ YouTube รวยหุ้นง่ายๆสไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือ สอง เล่มนี้ครับ คอร์สแรกเบสิกพื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ สามสิบหก หุ้นไทยหุ้นนอก ดี อาร์ ทองคำกองทุนคริปโต โปรหนึ่งแถมหนึ่ง สมัครวันนี้เรียนคลิปรุ่นปัจจุบันไปก่อนได้เลย ถึงเวลาเรียนจริงอีกหนึ่งรอบ และสมัครก่อน ยี่สิบหก ธันวาคมนี้รับ short note สรุปรวม paper Outlook สองพันยี่สิบหก จากทุกค่ายทุกมุมโลกครับ ข้อที่สอง กราฟเทคนิค Technical Recap สองพันยี่สิบหก สิบ ครั้ง สิบ ชั่วโมง สิบ สัปดาห์ ทบทวนพื้นฐานเล็กน้อย เจาะลึก ศึกษากราฟจากหน้างานจริงทุกสัปดาห์ครับ ถ้าท่านสนใจและอยากประสบความสำเร็จเหมือนนักเรียนของผมในรอบ สี่ถึงห้า ปีเหล่านี้กำลังจะเข้าสู่ปีที่หกนะครับ สามารถที่จะสมัครได้เลย ไฮบริด สี่พันเก้าร้อย เทคนิค ห้าพันเก้าร้อย สมัครแพ็คคู่ เก้าพันแปดร้อย และพิเศษครับ ถ้าต้องการซื้อคลิปเทคนิคตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึก สามสิบ คลิป สามสิบ ชั่วโมงเพิ่มเติม จะเป็นราคา สี่พันเก้าร้อย บาทครับ และพิเศษสุดเลยครับ โปรโมชั่นส่งท้ายปีสมัครทุกคอร์ส หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จากราคาเต็ม สามหมื่นห้าร้อย บาท นักเรียนเก่าลดพิเศษนะครับ